สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิท้วมประถมครับ แล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เรามาอยู่กับ Nissan Kicks ครับ รถ B S U V รุ่นล่าสุดของ Nissan วันนี้มาเจอแล้วนะครับ ตัวจริงเสียงจริง แต่การลองขับเดือนหน้าเราได้รู้จริงๆครับว่าผลการลองขับจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้เรามาเดินดูรอบคัน เรามาดูในเรื่องของออปชันการใช้งานตัวจริงๆของเขาดีกว่าว่าเป็นอย่างไร เพราะที่ผ่านมาเราจะเห็นการเปิดตัวผ่านออนไลน์ วันนี้เรามาดูตัวจริงๆของเขานะครับว่าเป็นอย่างไร รุ่นที่อยู่ข้างผมนะครับเป็นรุ่นท็อปของเขานะ แต่ยังไม่ใช่เป็น two-tone นะครับ เป็นสีธรรมดา เป็นสีดำธรรมดา ราคา หนึ่งจุดศูนย์สี่เก้า ล้านบาท ถ้าคุณอยากได้ two-tone คุณเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าคุณอยากได้ภายในเป็น two-tone คุณเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท นั่นหมายความว่าคุณต้องเพิ่มอีก สองหมื่นห้าพัน บาท คุณจะได้รถท็อปที่สุดของเจ้า Nissan Kicks วี แอล นะครับ แต่ตัวนี้ หนึ่งจุดศูนย์สี่เก้า ล้าน เน้นๆที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเหมือนกันว่า two-tone ที่เป็นภายนอกเป็นอย่างไร two-tone ที่เป็นภายในเป็นอย่างไร แต่ตัวนี้ ล้าน สี่หมื่นเก้าพัน บาท คุณได้คันนี้แน่ ๆ ในสีธรรมดาเบสิก แต่นอกนั้นนะครับ ออปชันต่างๆ เหมือนกัน ล้อและยางทุกอย่างเหมือนกันขอบ สิบเจ็ด เหมือนกันตั้งแต่รุ่นล่างยันรุ่นท็อป เดี๋ยวเรามาไล่ดูเลยครับท่านผู้ชมครับว่าเจ้า Nissan Kicks คันนี้เนี่ยเป็นอย่างไร แต่ดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับท่านผู้ชม ถ้าเรามองในตอนนี้ไม่ได้ใหญ่มากมาย เขาอยู่ในกลุ่ม B-SUV ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เขาเจอกับ Toyota C-HR เต็มรูปแบบ มีหลายคนเอาไปเทียบกับ MG ZS EV ด้วยซ้ำซึ่งก็ต้องบอกว่า MG ZS EV ขนาดเขาใหญ่กว่า เขาเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์แบบลูกผสมแบบ Toyota C-HR อย่าง Nissan Kicks ซึ่งเป็น e-Power ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ sizing ใกล้เคียงกันนะครับ ความสูงจากพื้นถึงตัวรถใกล้เคียงกัน ของ Nissan Kicks นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์ตั้งแต่ สามร้อย ถึง สามพัน รอบต่อนาที เป็นระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ไม่มีแฝงด้วยเครื่องยนต์ใด ๆ เลยนะครับ ไฟฟ้าล้วนๆ ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า แต่ไฟฟ้านั้นมาจากการทำงานของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรเบนซิน น้ำมันเติม อี ยี่สิบ เท่านั้น เจ้า Nissan Kicks นะครับท่านผู้ชม นี่หน้าตาเขา ถ้าเป็นรุ่นท็อปนี่ครับ กระจังหน้า สีดำเงาแบบนี้นะ มีลายแบบนี้นะครับ กระจังหน้าทรงนี้ก็คือทรงของนิสสันในรุ่นทั่ว ๆ ไปอยู่แล้วนะครับ ในตัวใหม่ ๆ ของนิสสันกระจังหน้าเป็นแบบนี้อยู่แล้ว มาตั้งแต่นิสสันอเมร่าเป็นกระจังหน้าแบบนี้นะครับ มีกันชนด้านหน้ามีชายด้านหน้ามาให้ จุดเด่นๆของเขานะครับคือไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติในรุ่นของรุ่นท็อปคือ วี แอล ตัวนี้ มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาให้ด้วย คือถ้ารุ่นท็อปต่อรุ่นท็อปต้องบอกว่าออปชันเขามาค่อนข้างที่จะดี เขามีระบบความปลอดภัยค่อนข้างเยอะนะ กล้องมองรอบคันมีมาให้ Adaptive Cruise Control มีมาให้ต้องขออภัยในครั้งที่แล้วที่ผมบอกว่ารุ่นท็อปไม่มี Adaptive Cruise Control เขามี Adaptive Cruise Control มาให้ และ Adaptive Cruise Control ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น Adaptive ตัวเต็ม ในขณะที่ Mazda CX สามสิบ Adaptive Cruise Control ยังไม่ถึงจุดหยุดนิ่ง Adaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่ง ที่แข่งขันอยู่ในตลาดเดียวกันคือ Toyota C-HR เท่านั้นที่เป็น Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ Honda HR-V ไม่ใช่ ไม่มี Honda HR-V มีแค่ City Brake เท่านั้น แต่ Nissan Kicks City Brake มี Toyota C-HR City Brake มี Mazda CX สามสิบ City Brake มีนะครับ และในส่วนของ Nissan Intelligence ในเรื่องของความปลอดภัยนอกจาก Adaptive Cruise Control มีนะครับ มี City Brake มี มีกล้องมองรอบคันให้ มีระบบเตือนวัตถุรอบคันให้ มี Blind Spot ให้ มีเตือนเมื่อถอยหลังออกจากซอง และมีมุมอับของสายตามีให้ แต่เขาไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมครับ เขาไม่มีในเรื่องของ Lane Keep Assist ต่างๆ ไม่มี ในขณะที่ ซี เอ็กซ์ สามสิบ มี นั่นคือจุดเด่นและจุดด้อยของเจ้า Nissan Kicks แต่จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้ เพราะ Nissan Kicks ราคาตัวท็อปอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ในขณะที่ Mazda CX สามสิบ นั่นเข้าไปล้านสองแล้ว มีราคาที่แตกต่างกันก็ เก้าหมื่น กว่าบาท ก็ถือว่า มีความแตกต่างด้านราคาเข้ามาด้วย แต่ Nissan Kicks มีระบบความปลอดภัยที่สูงกว่า Toyota C-HR ในรุ่นท็อป นี่คือสิ่งที่นิสสันเขารู้อยู่แล้วว่าจุดอ่อนเขาคืออะไร จุดอ่อนเขาคือออปชั่น จุดอ่อนเขาคือแบรนด์ที่ยังไม่แข็งแรงเท่ากับ Toyota เท่ากับ Honda เขาต้องใส่ออปชั่นที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเข้ามาในนี้ได้นะครับ นี่คือด้านหน้านะ ค่อนข้างจะลงตัวนะ ไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบ ไฟหลัง แอล อี ดี เต็มระบบ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ มีไฟหน้าแบบ Follow Me Home ด้วยนะครับ ก็คือดับเครื่องแล้วไฟหน้ายังติดอยู่ ห้า วินาที สิบ วินาที สิบห้า วินาทีแล้วแต่เราจะตั้ง ก็ไล่มานะครับ นี่ไฟหน้าแนวนี้นะ มีไฟ Daytime Running มาให้ด้วยนะ มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นยันรุ่นท็อป มี Daytime Running มาให้ ไฟ แอล อี ดี ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นยันรุ่นท็อป สุดยอด ผมชอบมาก ล้อและยางขอบ สิบเจ็ด อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะ ยางก็เป็นยางเกรดกลางๆนะครับ ตัวนี้เป็นดันลอปนะ นุ่มนวลใช้ได้ แต่บอกเลยยางตัวนี้ ปีหนึ่งปีครึ่งเนี่ยหมดสภาพแล้วนะครับ ตัวนี้ แต่เน้นนุ่มนวลอาจจะมีเสียงดังขึ้นมาเล็กน้อยนะ ถ้าดูจากสเปคยางเดี๋ยวลองไปขับกันจริงๆก่อนว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ลายล้อแม็กเป็น two-tone นะครับ รุ่นท็อปยันรุ่นเริ่มต้นเป็นลายนี้หมด ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจใครซื้อรุ่นเริ่มต้น รุ่นท็อปเหมือนกันนะครับดิสเบรกสี่ล้อ ยางซีรีส์นะ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ทุกรุ่นยางซีรีส์เดียวกัน ลายล้อเดียวกันนะครับ ในรุ่นท็อปจะมีราวหลังคาให้ด้วย กระจกสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้มีกล้องข้างมาด้วย เพราะนี่คือรุ่นท็อปนะครับ รุ่นท็อปและรุ่นรองท็อป Around View Monitor มีกล้อง สี่ ตัว หน้า หนึ่ง หลัง หนึ่ง ข้าง สอง นะครับ ดีมาก ๆ เป็นรุ่นเดียวในคลาสที่มี Around View Monitor ตรงนี้ผมชอบ และเจ้ากล้องมองรอบคันเนี่ยมาในรุ่นรองท็อปด้วยราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ให้ออปชันในเรื่องของกล้องมองรอบคันด้วย เยี่ยมนะครับ มีแบช e-power มาชัดเจนนะครับ มือจับนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนี่เป็นแบบ keyless นะครับนะไล่มา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าภายในภายนอกเข้าออกเป็นอย่างไรนะ แต่เรามาดูกันด้านนอกก่อน เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนี่มีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะ โอ้โห สุดๆ ตัวนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบบูมแรงนะ เป็น แอล อี ดี เต็มรูปแบบด้วย เต็มระบบด้วย e-power สัญลักษณ์ e-power มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้นะครับ มีระบบเตือนเมื่อถอยหลังออกจากซอง และมีรถเข้ามาในมุมอับสายตา มีมาให้ด้วยในรุ่นนี้นะครับ ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะโอ้ยหนักนะ หนัก หนักเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้มากมาย เพราะเขามีโช้คช่วยอยู่แล้วนะครับ นี่คือพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังของ Nissan Kicks เราเอาที่บังสายตาออกนะครับ มาดูกันตรงๆนี่เรามาดูกันชัดๆว่าใหญ่หรือเล็ก ถ้าเทียบกับนิสสันจุกที่เราเคยขับที่เราเคยใช้อยู่ในรุ่นก่อน เขาใหญ่กว่าแน่นอน แต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้วครับท่านผู้ชม ใหญ่ไหม ก็ระดับหนึ่งนะ ไม่ได้ใหญ่มากแต่ใช้งานได้แล้วนะครับ สี่ร้อย ลิตรนะครับ ในพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังยังไม่รวมการพับเบาะหลังนะครับ สี่ร้อย ลิตรนะ ไม่มียางอะไหล่ เป็นชุดซ่อมยางและมีแบตเตอรี่นะครับอยู่ด้านหลังนี้ นะ อันนี้ไม่ชอบนะครับมันต้องเป็นยางอะไหล่ถ้าใครซื้อไปก็ ปรับเปลี่ยนเอานะครับไปหา ยางอะไหล่ดีกว่านะครับพื้นที่สี่ร้อยลิตรนี่ใหญ่หรือเปล่าต้องบอกอย่างนี้นะผู้ชม ใหญ่กว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ เล็กกว่า Honda HR-V Honda HR-V ใหญ่กว่าในพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังแม้ว่าเจ้า Nissan Kicks นะครับจะสามารถที่จะปรับพับเบาะหลังได้นะดึงสลักตรงนี้นะครับจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับดึงสลักตรงนี้ ก็พับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ แต่ถ้าผู้ชมจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเบาะเนี่ย ไม่ได้แฟลตนะ ยังมีชั้นอยู่นะครับสูงประมาณคืบหนึ่ง นะครับประมาณคืบหนึ่งอยู่อย่างนี้ก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้แต่ก็ไม่ได้มากไม่ได้มากมายคือมันมันยังไม่สามารถจะใส่ได้เต็มรูปแบบแหละเพราะมันจะไปทับกับเบาะเพิ่มได้แต่ก็ยังไม่เด่นมากมายนัก HR-V ดีกว่าในเรื่องของการเก็บสัมภาระอย่างชัดเจนนี่คือด้านหลังนะ อ่าเดี๋ยวเรามาปิดนี่ก่อน อ่ะเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับด้านท้ายนะ diffuser แบบนี้นะท่อถูกซ่อนอยู่ด้านในนี้นะ นะครับมีทับทิมอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าแล้วแต่คนชอบนะ ผมว่ามันสวยลงตัวระดับหนึ่งเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับท่านผู้ชมว่านั่งสบายหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาภายในนะครับเบาะที่นั่งตอนหลังของเจ้า Nissan Kicks นะครับท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไรนะเข้าออกง่ายมากท่านผู้ชมบานประตูกว้างนะครับเนี่ย เข้ามานะครับ ตำแหน่งของเบาะเนี่ยค่อนข้างดีนั่งได้เลยนะครับแต่ ชันหลังไว้หน่อยนะต้องบอกตรงๆว่าชันหลังไว้หน่อย เบาะไม่สามารถปรับระดับเอนได้นะครับคืออยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เฮ้ยแต่มันกว้างอ่ะเฮ้ยตรงนี้ต้องบอกว่าประทับใจ ในความกว้างของเขาเฮ้ยกว้างกว้างท่านผู้ชม กว้างเลยแต่ ขี้เหร่อะไรรู้ไหมครับไม่มีที่พักแขนไม่มีให้เลยแต่เบาะมันนุ่มดีนะนี่เป็นเบาะหนังนะถ้าเป็นรุ่นปกติที่ไม่ใช่ two-tone เบาะจะเป็นสีดำถ้าเป็น two-tone เบาะจะเป็นสีส้มนะครับสี two-tone ภายในอันนั้นนะคุณจ่ายอีก หนึ่งหมื่น บาทแต่ผมว่าสีดำนี่สวยแล้วนะ ดูแลรักษาง่ายดีนะครับไม่มี นี่นะที่พักแขนขี้เหร่อ่ะอันนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่องนะครับ ไม่มีแอร์หลังนะครับตรงนี้ไม่มีแอร์หลังซึ่งเดี๋ยวต้องไปลองขับจริงๆนะครับว่าแอร์ด้านหน้าเนี่ยจะส่งความเย็นมาถึงตอนหลังหรือเปล่าอันนี้ยังบอกไม่ได้แต่ตอนนี้ชอบในเรื่องของความกว้างขวางละนะครับชอบมากๆมี ที่วางน้ำอยู่นี่นะครับอยู่ด้านข้างแผงข้างประตูนะครับมาพร้อมลำโพงนะถ้าตัวท็อปลำโพงหกตำแหน่งตัวรองท็อปลงไปลำโพงสี่ตำแหน่งนั่งดีอ่ะ มีมือจับด้วยนะครับไฟเป็นไฟกลางนะ ไฟตรงกลางเก๋งนะครับไม่ได้มีอยู่ตรงด้านของผู้โดยสารตอนหลังได้ไหมถือว่าใช้ได้ผมชอบ นะครับผมชอบระดับหนึ่งเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าครับท่านผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไรนะหน้าตาเขาจะเหมือนกับที่เราเคยบอกกันหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ และนี่นะครับคือภายในของเจ้า Nissan Kicks นะถามผมส่วนตัวผมว่าใช้ได้นะวัสดุอุปกรณ์ในท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะหรูมันดูหรูหรากว่านิสสันอเมร่าที่ผมเคยเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าเจ้าตัวนี้ยกมาจากนิสสันอเมร่าเลยคือแพลตฟอร์มเนี่ยยกมาจากนิสสันอเมร่าหน้าจงหน้าจอเหมือนนิสสันอเมร่าแต่ furnishing ต่างๆดูหรูหรากว่าอเมร่าเยอะเลยทีเดียวตัวคอนโซลคอนโซลกลาง เป็นหนังเป็นแบบ soft touch หมดเลยนะครับหน้าจอแบบนี้ก็ดูลงตัวมากๆนะครับท่านผู้ชม
จอนี้นะครับเป็นจอระบบสัมผัสด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ให้มาดีนะ ต้องยอมรับว่าเขาก็เตรียมตัวมาดีนะครับ ในขณะที่คู่แข่งก็ยังไม่ได้เป็นระบบสัมผัส ซี เอ็กซ์ สามสิบ ยังไม่ได้เป็นสัมผัส แต่นิสสันเป็นสัมผัสแล้วนะครับในตัวนี้ ผมถือว่ามาโอเคเลย
แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะครับยังไม่ได้แยกอิสระซ้ายขวาเป็นออโต้รวมถือว่าโอเคเลยนะในมุมมองของผมไฟนี่ครับอย่างที่ทำให้ท่านผู้ชมดูแต่ยังเป็นไฟสีเหลืองอยู่ มีไฟให้ด้วยนะ อันนี้ก็มีไฟให้เหมือนกันนะครับให้มาก็ถือว่าดีระดับหนึ่งนะเออแต่นี่มันบานใหญ่ดีว่ะ เฮ้ยมันเออบานใหญ่ดีน่าจะกันแดดได้ดี เออเออบานใหญ่ดีเออ หายากนะครับท่านผู้ชมที่จะมีบานบังแดดที่ ใหญ่ขนาดนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมและนี่คือเจ้า Nissan Kicks นะเฮ้ยผมว่าผมชอบนะส่วนตัวนะนั่งก็กระชับดี Airbag หกลูกรุ่นรองนะครับสี่ลูกรุ่นท็อปเท่านั้นหกลูกรุ่นเริ่มต้นสองลูกก็ยังถือว่าเป็นรอง Toyota C-HR Airbag เจ็ดลูก Mazda CX สามสิบ Airbag เจ็ดลูกแต่หกลูกก็โอเคขาดแค่ Airbag ที่หัวเข่าเท่านั้นนอกนั้นเหมือนกันหมดนี่คือกุญแจของเขากุญแจก็ยังขี้เหร่เหมือนเดิมนะยังเป็นนิสสัน ทั่วไปอยู่นิสสันอเมร่าทั่วไปอยู่นะครับ แต่โหมดพวกนี้ผมชอบมากๆสามารถเข้าเกียร์ว่างได้ด้วยนะตัวนี้จอดแปะได้ไม่เหมือนนิสสันลีฟที่เป็นรถไฟฟ้าจอดแปะไม่ได้แต่ตัวนี้จอดแปะได้เข้าเกียร์ว่างได้เวลาคุณจอดในพื้นที่เสี่ยงที่ต้องเข็นคุณจอดแปะได้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าเจ้า Nissan Kicks คันนี้เนี่ยน่าใช้แค่ไหนอย่างไรและไปดูเครื่องยนต์ของเขาด้วยครับผม และนี่นะครับคือเครื่องยนต์ของเจ้า Nissan Kicks นี่ครับท่านผู้ชมจะเห็นอย่างเป็นทางการแล้วครับนี่คือเครื่องยนต์ Nissan Kicks เครื่องยนต์เบนซินจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับสามสูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร ผลิตไฟฟ้าเพื่อส่งต่อมาที่ระบบ e-power ซึ่งมีอินเวอร์เตอร์ มีมอเตอร์ไฟฟ้า มีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ ในการซ่อมบำรุงนะครับท่านผู้ชมครับ หลายคนสงสัยว่ามันจะยุ่งวุ่นวายหรือเปล่า ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าทางนิสสันยืนยันชัดเจนนะครับว่าการซ่อมบำรุงเนี่ยซ่อมบำรุงเฉพาะส่วนนี้ ซ่อมบำรุงเฉพาะในส่วนของเครื่องยนต์เท่านั้น ในส่วนของอินเวอร์เตอร์ต่างๆ ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้า เท่าที่ทางนิสสันผลิตนิสสัน e-Power มาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ใส่อยู่ในโน้ตอยู่ในอะไรก็ตามยังไม่ต้องไปดูแลรักษาตัวนี้แต่อย่างใด ตัวนี้ยังมีความคงทนมากๆ และเขามีการรับประกันเจ้าระบบไฟนะครับในตัวของอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะห้าปีรับประกันแบตเตอรี่ สิบ ปี ในการบำรุงรักษาเข้าศูนย์ต่างๆนะครับจะดูแลเฉพาะเจ้าเครื่องยนต์ สาม สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตรตัวนี้เท่านั้น ตลอดระยะเวลาในการบำรุงรักษา ห้า ปีเข้าศูนย์นะครับรถนิสสัน Kicks เฉลี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น คุณไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของอินเวอร์เตอร์คุณไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของแบตเตอรี่เพราะเขารับประกันอินเวอร์เตอร์ ห้า ปี แบตเตอรี่ สิบ ปี ถือว่าค่อนข้างที่โอเคนะใครหลายๆคนว่ามันจะแพงกว่ารถอีโคคาร์หรือเปล่า มันถูกกว่าอีโคคาร์ด้วยซ้ำเพราะอะไรครับ ไม่มีสายพานนะครับไดสตาร์ทไม่มี มีบางอย่างที่หายไปเพราะเขาไม่ได้ยกทั้งเครื่องเข้ามานะ เขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันสามารถที่จะใช้งานกับเจ้าเทคโนโลยี e-Power ตัวนี้นะครับ นี่คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร อยู่นี่เลย คุณได้ feeling การขับขี่แบบรถไฟฟ้าแน่นอนแต่สำหรับในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับท่านผู้ชมครับต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่า Nissan Kicks คันนี้เนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันมากมายนะครับท่านผู้ชมอย่าไปตื่นเต้นกับอัตราการประหยัดน้ำมันในเมืองที่มีหลายท่านรายงานให้ทราบว่าอัตราการประหยัดน้ำมันในเมืองอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยใช้งานจริงมันไม่ได้หรอกนะครับต้องมาดูอัตราการใช้งานจริงเฉลี่ยคือ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนั่นก็คือตัวเลขที่อยู่ในห้องแลบเท่านั้นใช้งานจริงๆเนี่ยยังไงก็อีโคคาร์คันหนึ่งนะครับน่าจะประหยัดน้อยกว่าอีโคคาร์หน่อยหนึ่งด้วยซ้ำ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรมีสิทธิ์ได้เห็นแต่ในเมืองเขาจะประหยัดกว่าหรือเปล่าต้องมาลุ้นดูกันนะครับว่าเขาจะประหยัดกว่าพวกไฮบริดหรือเปล่าต้องขอลองจริงๆแต่โดยเทคนิคแล้วผมไม่เชื่อว่าเขาจะประหยัดกว่าไฮบริดมากมายนะเพราะตัวนี้ยังไงใช้งานเฉลี่ยเขา ยี่สิบสามจุดแปด วิ่งในเมืองวิ่งนอกเมืองไฮบริดเขาประหยัดอยู่ ยี่สิบสี่จุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนั่นคืออัตราเฉลี่ยของไฮบริดนั่นแปลว่าการใช้งานโดยถัวเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยใกล้เคียงกันยังไงก็ต้องรับทราบข้อเท็จจริงตรงนี้ไว้อย่างชัดๆแต่ไม่ได้กินน้ำมันกว่าอีโคคาร์นะถ้าอยู่ใน rate นี้คุณได้อัตราประหยัดน้ำมันอีโคคาร์แต่อะไรครับแต่คุณได้อัตราเร่ง feeling การขับเหมือนกับคุณขับรถไฟฟ้าซึ่งมันไม่มีรถคันไหนในคลาสที่มีอัตราการเร่งแบบนั้นที่มี feeling การขับขี่แบบรถไฟฟ้าแล้วในตลาดวันนี้อัตราเร่งของไฮบริดก็ไม่เท่ากับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการลองขับอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่งแล้วจะแสดงให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าอัตราเร่งแบบ อี วี Drive นั้นเป็นแบบไหนการใช้งานเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีแต่เทคโนโลยี One Pedal ที่เราใช้คันเร่งเป็นทั้งคันเร่งและเบรกในตัวนั้นใช้งานอย่างไรทำงานแบบไหนเหมาะกับการใช้งานจริงๆหรือเปล่าแต่บอกได้เลยครับว่าคุณต้องฝึกคุณต้องอาศัยทักษะในการขับระดับหนึ่งนะแต่ไม่ได้ยากเย็นลองดูครับมันไม่ได้ยากมากมายหรอกผมขับได้คุณผู้ชมก็ขับได้นะครับและนี่คือรุ่นธรรมดานะที่ผมบอกนี่คือรุ่นสีธรรมดาไม่ใช่ two-tone ไม่ได้แต่งแบบ two-tone เดี๋ยวเราจะพาไปชมรุ่นที่เป็น two-tone ที่คุณต้องเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับแพ็กเกจภายนอก two-tone ด้านนอก หนึ่งหมื่น บาทสำหรับแพ็กเกจภายในที่เป็น two-tone เดี๋ยวตามไปชมกันครับและนี่นะครับท่านผู้ชมครับคือรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปที่สุดคือ ข้างนอกภายนอก two-tone ภายใน two-tone บวกเพิ่มอีก สองหมื่นห้าพัน บาทครับ จากภายนอก หนึ่งหมื่นห้าพัน ภายในอีก หนึ่งหมื่น two-tone คืออะไรครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ สีภายนอกนะครับ ตัว body หนึ่งสี และหลังคาเป็นสีดำอีกหนึ่งสีนะครับ นี่คือ two-tone นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันท่านผู้ชมครับว่าภายในของเจ้า Nissan Kicks ที่เป็น two-tone นั้นสวยงามแค่ไหนและใครชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ผมนะ ถ้าดูนะ นี่นะครับคือภายในที่เป็น two-tone นะครับแดชบอร์ดด้านหน้าเป็นสีส้ม เบาะเป็นสีส้มนะครับ ส้มดำนะ ตัวแผงข้างประตูสีส้มดำนี่นะครับ สีส้ม ดูนี่นะ นี่คือ นี่คือภายในนะครับของเจ้า Nissan Kicks ที่เป็น two-tone นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ จะเป็นสีส้มนะ ใครชอบก็ชอบนะ แต่ผมไม่ชอบอ่ะ ผมชอบเบาะดำมากกว่า เพราะว่าสวยกว่า ตัวนี้มันดู ดูแปลกๆอ่ะ ดูลิเกลิเกอะไรไม่รู้นั่นคือส่วนตัวผมนะ แต่ก็ว่ากันไปนะครับ กับเจ้า Nissan Kicks ที่เป็น two-tone ครับ และนี่นะครับท่านผู้ชมครับ สีแดง two-tone ตัวเนี้ยผมว่ามันดูดุดี มันดูแมนดีนะครับท่านผู้ชม เนี่ย สีแดงแบบนี้นะ หลังคาดำผมว่าเท่ดีอ่ะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยสวยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยเบาะดำด้วย จริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวแล้วนะผมว่าเบาะดำเนี่ยสวยนะครับ ไม่ว่าจะเข้ากับสีขาว สีเทา สีส้ม เบาะดำเนี่ยสวย แต่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะชอบแบบไหน สไตล์แบบไหน ถ้าคุณแต่งด้วย two-tone ภายในก็นั่นหมายความว่าคุณใช้รุ่นที่ท็อปที่สุดของ Nissan Kicks แล้วนะครับ แต่เป็นรุ่นท็อปที่เป็นการตกแต่งภายในและภายนอกไม่ใช่ออปชั่น เพราะออปชั่นรุ่น วี แอล รุ่นท็อปก็คือสุดของเขาแล้ว ไม่มีอะไรเพิ่มมากกว่านี้แล้ว และนี่ครับสีแดง two-tone ครับ และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ กับการพาชมนะครับ เจ้า Nissan Kicks นะ ชมกันรอบคันแบบเห็นกันตรงไปตรงมา ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ sizing แบบนี้ไม่ได้โดดเด่นไปกว่าใครมากมายนะครับ ในเรื่องของ sizing คือใช้งานได้ดีกว่าเจ้า Nissan Juke แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่า CX สามสิบ ไม่ได้ใหญ่ไปกว่า HR-V HR-V ยังคงได้เปรียบในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยภายใน แต่ HR-V ก็เสียเปรียบในเรื่องของเครื่องยนต์ที่ยังเป็นเครื่องยนต์สันดาปในอยู่ เขาก็ต้องไปแข่งกับ Toyota C-HR เขาก็ต้องไปแข่งกับ Mazda CX สามสิบ อย่างเต็มรูปแบบในส่วนของฟังก์ชันความปลอดภัย แต่ถ้าเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องยนต์แน่นอนครับ e-Power กับ Hybrid คือคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกันในวันนี้นะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าเทคโนโลยี e-Power รุ่นนี้ตัวนี้ลูกค้าให้ความตอบรับแค่ไหน ลูกค้าให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหน กับ feeling การขับขี่แบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถเติมน้ำมันได้ ข้อจำกัดในเรื่องของการใช้ไฟหมดไป เพราะคุณยังใช้แหล่งกำเนิดพลังงานด้วยน้ำมันอยู่ แต่วันนี้คุณได้ขับรถไฟฟ้าในทุกที่ที่คุณต้องการตราบใดที่มันมีปั๊มน้ำมันอยู่ คุณก็ขับรถไฟฟ้าคันนี้ได้ แต่หากมองนะครับในเรื่องของการแข่งขันนะตลาดนี้เนี่ย Nissan Kicks สามารถที่จะแข่งขันได้หรือเปล่าต้องบอกว่าแข่งขันได้แน่ๆในเรื่องของราคา ราคาดี นะครับเทคโนโลยีความปลอดภัยมาเต็มนะครับและเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่เป็น e-power ก็มาเต็ม ตรงนี้ผมถือว่าสมน้ำสมเนื้อสนุกสนานแน่ๆในตลาด บี เอส ยู วี เมืองไทย ถามว่าคุ้มค่าหรือเปล่า ถ้ามองในตามสเปคคุ้มค่า แต่ยังไม่สรุปในเรื่องของอัตราการขับขี่ ยังไม่สรุปในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน รออีก สอง เรื่องนี้แหละครับท่านผู้ชม เราจะสามารถสรุปได้อย่างชัดเจน สรุปได้อย่างตรงไปตรงมาว่า Nissan Kicks คันนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาและน่าใช้หรือเปล่า เดือนหน้าเราได้รับทราบแน่นอนครับ autolifethailand.tv จะพาท่านผู้ชมไปลองขับเจ้า Nissan Kicks อย่างเต็มรูปแบบดูซิพละกำลังอย่างเนี้ยขับได้ดีแค่ไหน ขึ้นเขาลงห้วยเป็นอย่างไร วันนั้น autolifethailand.tv สรุปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบได้แน่ๆว่า น่าใช้หรือไม่น่าใช้ แต่วันนี้ถ้าดูแค่ออปชั่น ดูแค่ราคา ดูแค่หน้าตา ดูแค่เทคโนโลยีเครื่องยนต์ น่าใช้ครับกับ Nissan Kicks e-Power ที่ตัวท็อป ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่เก้า ล้านบาท ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ แปดจุดแปดเก้า แสนบาท น่าใช้ไม่น้อยครับกับ Nissan Kicks e-Power วันนี้ครับ วันนี้ autolifethailand.tv และผมนิธิโทปดบต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ